ช่วงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง สนับสนุนโดย น้ำพริกอารียา
มุสลิมกับการศึกษา จงอ่านด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงบังเกิด ทรงบังเกิดมนุษย์จากก้อนเลือด จงอ่านเถิด และพระเจ้าของเจ้านั้นผู้ทรงใจบุญยิ่ง ผู้ทรงสอนการใช้ปากกา ผู้ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้ การศึกษาหาความรู้เป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะยิ่งศึกษาหาความรู้มากก็จะมีอีหม่านมากขึ้น ทำให้ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้น ทำให้รู้ถึงบทบัญญัติ คำสั่งใช้และคำสั่งห้ามต่างๆ และผู้ที่มีความรู้ย่อมเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกย่องพวกเขา เนื่องจากการศึกษาหาความรู้ของเขา ทำให้เขาเป็นผู้ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นผู้ที่ยำเกรง เกรงกลัวต่อพระองค์ อาคารแห่งแรกที่ศาสนาอิสลามให้ความสนใจคือ การสร้างมัสยิด มีรายงานว่าท่านศาสนาทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อพยพจากมหานครมักกะฮ์ ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ไปยังนครมะดีนะห์ และพักที่ตำบลกุบาเป็นแห่งแรก บรรดานักประวัติศาสตร์มีความเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับสถานที่พักของท่านนบี บางท่านกล่าวว่าท่านนบีพักอยู่กับนบีอัมอิบนีเอาฟ บางท่านกล่าวว่าท่านนบีพักอยู่กุลโคมอิบนีฮัต บางท่านกล่าวว่าพักอยู่กับชะอะห์อิบนีคอยซามะห์ แต่ทัศนะแรกแข็งแรงกว่า ท่านนบีพักอยู่กับนบีเอาเป็นเวลา 14 คืน ระหว่างนั้นท่านได้สร้างมัสยิดกุบา ซึ่งเป็นมัสยิดหลังแรกที่สร้างขึ้นในศาสนาอิสลาม คัมภีร์อัลกุรอานกล่าวว่า เป็นมัสยิดที่สร้างขึ้นบนความตักวาคือความยำเกรง หลังจากนั้นท่านก็เดินทางเข้าสู่นครมะดีนะห์และได้สร้างมัสยิดนบี มุสลิมในยุคแรกไม่มีสถานที่แน่นอนเพื่อใช้เป็นสถานศึกษา ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อบรมสั่งสอนเหล่าซอฮาบะห์ ณ นครมักกะฮ์ ในสถานที่ตามโอกาสที่เหมาะสม บางครั้งท่านก็นัดแนะให้บรรดาซอฮาบะห์มารวมกัน ณ สถานที่แห่งหนึ่ง แล้วท่านก็ทำการสั่งสอน เช่น บริเวณใกล้กับบัยตุลลอฮ์ ต่อมาอันอัรกอม อิบนิอับดิมานาฟ หรืออิบนิอับบิลอัรกอม เป็นผู้เข้ารับอิสลามเป็นคนที่ 7 ได้อนุญาตให้ใช้บ้านของท่านซึ่งอยู่ ณ อัสซอฟา ปัจจุบันเป็นสถานอบรมบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี ทำให้บ้านของท่านมีชื่อว่าบ้านอิสลาม ณ บ้านหลังนี้ท่านอุมัร อิบนุล ค็อฏฏอบ ประกาศเข้านับถือศาสนาอิสลาม การศึกษาอิสลามได้พัฒนาไปอย่างกว้างขวาง จากการศึกษาที่บ้านมาเป็นการศึกษาที่มัสยิด จากกุตตาบมาเป็นการศึกษาตามสำนักเรียน จากสำนักเรียนในทำเนียบคอลีฟะห์มาเป็นศูนย์รวมทางการศึกษา ต่อจากนั้นก็มีการสร้างโรงเรียนและสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ จึงทำให้โรงเรียนกลายเป็นสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หลังจากนั้นก็มีการต่อยอดทางการศึกษาระดับสูง คือ ระดับวิทยาลัย มหาวิทยาลัย สถาบันการศึกษาชั้นสูง ศูนย์การศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางวิชาการ จึงทำให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น การศึกษาหาความรู้มีความประเสริฐอย่างยิ่งโดยเฉพาะการศึกษาศาสนา อิสลามได้ยกย่องบรรดาผู้ศึกษาเล่าเรียนอัลกุรอาน และผู้ที่สอนอัลกุรอานว่าเป็นบุคคลที่มีความประเสริฐที่สุด ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือ ผู้ที่ศึกษาอัลกุรอานและสอนอัลกุรอาน
سبحانك.